โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา 8 มกราคม 2568 วันที่ 8 มกราคม 2568 ที่วัดมณีชลขันธ์ ตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2567 โดยมีพระกิติยานเมธีเจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าอาวาสวัดกลางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นได้นำข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 39 รูป และปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน 39,999 ตัว ที่บริเวณท่าน้ำวัดมณีชลขันธ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพระปณิธานอันแน่วแน่ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระหฤทัยเต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ล้วนเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสานต่องานหัตถศิลป์ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาชาวบ้านที่ถักทอด้วยฝีมือของชาวนาชาวไร่โดยมีพระปณิธานแน่วแน่ที่จะส่งเสริมอาชีพกลุ่มผ้าไทยทุกแขนงที่ก่อเกิดขึ้นจากสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนของประชาชนคนไทยตลอดจนสานต่องานด้านการอนุรักษ์ผ้าทอพื้นเมืองอันทรงคุณค่ายิ่งไว้บนผืนแผ่นดินไทยมิสเตอร์โทนี่รายงาน